เรามาดูต่อกันที่ข้อ 3 นะครับ บริษัท C ออกขายพันธบัตรอัตราดอกเบี้ย 9% จ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้ง พันธบัตรมีอายุเหลืออีก 8 ปี มีมูลค่าที่ตราไว้ 1,000 บาท YTM 8.5% ผู้ลงทุนจะยินดีจ่ายเงินเพื่อซื้อพันธบัตรนี้ สูงสุดเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราจะหามูลค่าของพันธบัตรนั่นเอง นะครับ value of bond ในที่นี้เขียนว่า VB นะ value of bond มูลค่าของพันธบัตร นะครับ ข้อสังเกต เราต้องรู้ก่อนว่าพันธบัตรนี้จ่ายดอกเบี้ยปีละกี่ครั้ง พันธบัตรนี้จ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้ง นะครับจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้ง ปีหนึ่งจ่ายดอกเบี้ย 9% นะครับ 9% แสดงว่า2ครั้งจ่ายครั้งละเท่าไหร่ 4.5% 4.5% ของพันธบัตรมีมูลค่าที่ตราไว้ 1,000 ครับ มูลค่าที่ตราไว้ 1,000 จ่าย 4.5% ก็คือ 45 45 45 นะครับ กี่ปีล่ะ 8 ปี 8 ปีแต่มันจ่ายปีละ 2 ครั้ง แปลว่าจำนวนครั้งทั้งหมดไม่ใช่ 8 ครับ กลายเป็น 16 แล้ว YTM ผลตอบแทนที่ต้องการเท่าไหร่ ผลตอบแทนที่ต้องการปีหนึ่งมัน 8.5 ปีหนึ่ง2ครั้งก็คือหาร 2 ครับ 4.25 ให้เรากดเครื่องคิดเลข 16 เป็นจำนวนงวดอย่าลืม second reset enter เสมอ 16 เป็นจำนวนงวดคือ n 4.25% เป็นผลตอบแทนที่ต้องการคือ IY 45 เป็นเงินที่ได้รับแต่ละงวดงวดละเท่าๆกัน PMT นะครับ 1,000 คือเงินที่เราจะได้รับในอนาคตเป็น FV และเรา compute หา PV เราจะได้ราคาพันธบัตรนะครับราคาหุ้นกู้ราคาตราสารหนี้นะครับที่เราอยากจะซื้อหรือเป็นราคาสูงสุดที่เรายินดีจ่ายเพราะว่าอะไรเราต้องการผลตอบแทน 8.5% ถ้าเราต้องการผลตอบแทน 8.5% เนี่ย เราจ่ายเงินเพื่อซื้อพันธบัตรนี้ในราคา 1,028.6 ก็ถือว่าเยอะแล้ว ถือว่ามันจะทำให้พอดี 8.5 ถ้าเราจ่ายแพงกว่านี้เราจะไม่ได้ 8.5% ถ้าเราจ่ายได้ถูกกว่านี้เราซื้อได้ถูกกว่านี้เราจะได้มากกว่า 8.5% อันนี้เป็นข้อ 3 นะครับ อันนี้เป็นข้อ 3 นะตรงไหนไม่ทันหยุดคลิปนะครับ แล้วกดเครื่องคิดเลขซ้ำอย่างที่บอกครับให้กดซ้ำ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 แล้วเราจะทำได้นะครับ กดซ้ำไปซ้ำมานะบ่อยๆครั้งเปิดคลิปนี้ก็ได้วนไปวนมานะครับ แล้วมันจะจับได้ครับว่าเราจะทำอย่างไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายของบทนี้คือข้อ 4